ลืมอยู่ในช่องฟิตมาอาทิตย์หนึ่ง
ทำไอติมรสขนมรส
ช็อกโกแลตดูไบนี่กินไปแล้วด้วยครึ่งนึง มีคนขอช็อกโกแลตดูไบนี่โบ๊ะโบ๊ะ
เหมือนเดิมเติมครีมลงไป
คราวที่แล้วเติมแล้วนัวจัดไปนมข้นโบ๊ะใส่อันที่เป็นช็อกโกแลตนิดนึงไหนๆเขาก็เป็นกิมมิคช็อกโกแลต อืมเหมือนตดมาก หลังจากที่พยายามบดบี้ขยี้มาอยู่พักหนึ่งสุดท้ายยอมแพ้ค่ะ
สรุปเอาออกมาสับเป็นหมูสับครับ
มันแข็งเกิน สับก่อนแล้วเอาเข้าไปใหม่โอเคไหม
แช่หนึ่งคืนมาเจอกัน
ลืมอยู่ในช่องฟิตมาอาทิตย์หนึ่ง มาดูกันว่ายังปั่นได้ไหม ใส่เข้าไป
เฮ้ยเออ
อ่า เนียนแล้ว
ต้องงี้แหละ
ไอติมช็อกโกแลตดูไบ น่ากินมากอ่า ขอแบบมีชิ้นช็อกโกแลตด้วยดิ
มีช่องๆช็อกโกแลตให้เคี้ยวด้วยอ่ะ
ใช่เพราะว่าเราแบบเจาะจงเหลือเป็นก้อนๆไว้
ถึงรูปลักษณ์จะดูไม่ค่อยได้แต่ว่ารสชาติดีมาก
น่าจะเติมของเหลวเยอะไปแล้วคราวนี้อยากให้เราทำไอติมอะไรอีก
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มา